สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นพนักงานนะคะของบริษัท Food Generation นะคะ วันนี้มาเพื่อที่จะมาร้องเรียนสิทธิ์ที่เราจะต้องได้นะคะ ในเรื่องของการค้างจ่ายค่าจ้างของบริษัท ที่ค้างจ่ายค่าจ้างเราตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ เป็นบริษัท subway แต่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของแท้นะคะ เป็นของปลอมที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่อง subway แท้ subway ปลอมนะคะ แต่ของเราอ่ะเป็นของปลอม ซึ่งมีการปิดกิจการโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าวันที่ 30 เมษาโทรมาบอกว่าให้ปิดกิจการเลย แล้ววันที่ 1 ไม่ต้องทำงานทั้งที่ค่าจ้างก็ยังจ่ายไม่ครบเลยนะคะ ค่ะ
จริงๆ แล้วเงินเดือนพวกเรานะคะ จะออกในวันที่ 30 เมษายน แต่พอถึงวันที่ 30 เมษายน ได้มีการประกาศแจ้งอย่างไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ ว่าจะจ่ายเป็นวันที่ 5 พฤษภาคมแทน แต่พอถึงวันที่ 5 พฤษภาคม พวกเราดันได้แค่ 10%ค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่พอใช้ มันไม่พอกิน มันไม่พอที่จะมาประทังชีวิตเราเลยค่ะ เรามาทำงานทุกวันนี้เราต้องใช้เงินใช้จ่ายค่าน้ำมันค่ากิน พอมาถึงวันที่ 5 ได้แค่ 10%แล้วก็บอกว่าวันที่ 25 พฤษภาคม จะจ่ายอีก 90%พอถึงวันที่ 25 พฤษภาคม เราไม่ได้เงินสักบาทเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่ประกาศหรือว่าอะไรเลย ทุกคนตอนนี้ค้างจ่ายค่าเช่า ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่กิน บางคนหางานใหม่ไม่กล้ามาประท้วงเพราะว่าไม่มีแม้แต่กระทั่งค่ารถมาประท้วงเลยค่ะทุกคน พวกเราเป็นตัวแทนของผู้ที่เดือดร้อนทั้งหมดเกือบ 200ถึง300 ชีวิต ได้โปรดเห็นใจพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ
เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อปีไหน
เหตุการณ์นี้เริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
จริงๆ เหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ วันที่ 30 เมษาค่ะ คือเริ่มจากการเลื่อนจ่ายค่าจ้างก่อน พอเลื่อนจ่ายค่าจ้างแล้วก็เป็นการมัดมือชกในการจ่ายแค่ 10%แล้วก็ทำจดหมายออกมาว่าจะจ่ายอีกทีคือวันที่ 25 ใน 90%ที่เหลือพร้อมกับดอกเบี้ย แต่พอถึงวันที่ 25 คือทุกคนเขาก็รอกันอะเด็กๆเขาก็รอกันแบบ เงินเดือนจะเข้าเมื่อไหร่ เพราะว่าทุกคนมีค่าใช้จ่าย แต่พอถึงเวลามาวันที่ 25 คือเงียบไม่มีการแจ้งบอก หัวหน้าตั้งแต่หัวหน้าระดับ AC ผู้บริหารขึ้นไป คือเงียบไม่มีจดหมายออกมา ไม่มีอะไรบอกพวกเราเลย พอมีแต่บอกแค่ว่าโทรมา ก็ทุกคนดำเนินการตามที่ทุกคนเห็นสมควรได้เลยครับ คือเราก็ถามว่าอ่ะก็แปลว่าเงินเดือนไม่ออกใช่ไหม เขาก็บอกว่าก็แปลว่าเงินเดือนไม่ออกแล้ว แม้กระทั่งถาม HR HR ก็บอกว่า ก็เงินเดือนไม่ออกก็คือไม่ออกแน่ๆแต่ว่าเขาสามารถเอาเงินไปเปิดบริษัทใหม่ได้ จ้างอินฟูได้ จ้างทุกอย่างได้ แต่ไม่จ่ายเงินพวกเรา
ยิง